ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง มันไม่วุ่นวายอะไร มันไม่ขัดข้องอย่างไร ก็คือจิต มันไม่วุ่นวายจิตมันไม่ขัดข้อง เมื่อใดก็ตามเมื่อจิตวุ่นวายจิตมันขัดข้อง มันก็มีกิเลสมาทำให้ใจนั้นฟุ้งซ่าน ใจนั้นไม่สงบใจนั้นวุ่นวาย แต่เมื่อเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงว่ากิเลสก็ส่วนกิเลสขันธ์ก็ส่วนขันธ์ ส่วนจิตนั้นไม่ได้มีอะไร ไม่ได้เป็นอะไร จึงไม่ได้สงบ จึงไม่ได้วุ่นวาย การที่ทั้งสงบก็ดี ทั้งวุ่นวายก็ดี ทั้งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมาจากแหล่งเดียวกันนั่นแหละ ก็คือจากสิ่งที่เคยวุ่นวาย เมื่อพัฒนาที่แล้วก็จะไม่วุ่นวาย สิ่งที่เคยไม่สงบเมื่อพัฒนาที่แล้วก็จะสงบ สิ่งที่เคยขัดข้อง เมื่อพัฒนาแล้วก็จะไม่ขัดข้อง ที่นี่ไม่ก็เรียกว่าไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง ก็คือมาจากการที่พัฒนาจากจิตที่เคยวุ่นวาย จากจิตที่เคยขัดข้องนั่นแหละ